ผู้ใดพร้อมกับไปผู้ใดบ่พร้อมก็บ่ต้องไป เออมีรายได้เข้าชุมชนเฮา ผู้ใดพร้อมกับไปผู้ใดบ่พร้อมก็บ่ต้องไป เออมีรายได้เข้าชุมชนเฮาแค่ไงเนาะ หนูอยู่ในส่วนของอันร้านอาหารเด้อของผมนี่อยู่ในส่วนของอันบริการก็คือขี่เรือจากร้านอาหารเอากับข้าวไปเสิร์ฟอยู่ในแพได้อย่างไป ไอ้ผมนี่คืออยากได้แรงงานบ้านเจ้าของนี่ไปเฮ็ดผู้ใดพร้อมกับไปผู้ใดบ่พร้อมก็บ่ต้องไป เออมีรายได้เข้าชุมชนเฮา ไปจ้อยก็ต้องไปหาที่หน่อยที่นี่ว่าผู้ใดสิอยู่น้ำข่อยเนี่ยต้อนรับจาก จากบายนี่มันบ่จากลงสิลงนี่ หรือ สมมติว่าภาษาอาคารหนึ่งอยู่อยู่กลางน้ำนี่ ราคาจักสองล้านสมมติเนาะ ไอ้พ่อญี่ปุ่นเลือกไปเป็นผู้ตรวจสอบว่า มันผ่านหรือว่าผ่านไอ้สุดเลือกไป ไปเป็นคณะกรรมการตรวจ นี่คือเฮาเสียวคนในในหาที่คนเท่านี้ ไปไปตรวจสอบเขาผ่านบ่ผ่าน นะครับ มันเป็นลักษณะแบบนี้ประกาศเฮาอยู่ในนี่ใช้คำว่ากรรมการเนาะ มันต้องมีการอบรมว่า ผู้ใดสิต้อนรับลาสิเสี่ยวคนมาอบรมให้ว่าการเว้าการจากับแขกเว้าแบบไหน แล้วก็เด็กน้อยมัคคุเทศก์นี่ก็คือสิเป็นหน้าที่ของโรงเรียนเขา ต้องสอนเด็กน้อยให้มันมีรายได้ แล้วก็โรงเรียนเฮานี่มันอาจจะมีการแสดงเล็กๆน้อยๆอยู่ใน ในในแพร่ใหญ่เนาะ เฮาก็ต้องได้ หยิบผมในใจผมเนาะ เสียแพร่ลอยไปให้เขากินเขานี่อยู่ประมาณจะเขาต้องได้ไปเบิ่งของเขาแล้วก็เอาตามนี่ ส่วนแพร่น้อย สี่คูณหกเนี่ย ผมจะเฮ็ดตามกลุ่ม บ้านเฮา กลุ่มนั่นคือต้องได้รับผิดชอบว่าสมมติว่ามื้อนี้กลุ่มใต้ รับ รับผิดชอบไป เรื่องงบประมาณเรื่องงบประมาณ บ่ต้องห่วงดอก
คันเงินฝืดคือบ่เหลี่ยมแน่นอน
อะไรไว้
คันเงินคันงบหน่อยคือบ่เหลี่ยมแน่นอน
ฟังเด้อ มันสิแบ่งเป็นอยู่สามภาคส่วน มันสิมีระยะกะระยะต้นระยะกลางระยะยาว นะครับ ที่เขียนไปเบื้องต้นนี่ มันจะสิพ่อบ่พ่อเด้ โครงการผมเขียนไปร้อยห้าสิบล้าน ยกตัวอย่างว่าเฮ็ดศาลากลางน้ำที่เป็นแพร่เป็นขึ้นไปนี่ ผมตั้งไว้อยู่สามล้าน บ่รวมสะพานนะ เอาเฉพาะโตเนี่ย ก็เลยว่าศาลานี้ ศาลานี้สิมอบให้ สิให้กับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาหาผู้รับเหมามาเฮ็ด ส่วนแพร่สามหลังกับ สองหลัง บวกอีกแพร่นั่นอีก
แค่เล็กแค่
แพร่เล็กกันอีกสิบ ว่าสิให้ที่บ้านโคกใสนี่ ไปหาผู้รับเหมามา อีกส่วนหนึ่งเนี่ย เอ่อสิบห้าหลังที่เป็นแพร่ที่เป็นแพร่เล่นพักนี่ ว่าสิให้บ้านโคกใส มัดบ้านเลย มันคุ้มละหลังไหม ถ้าน้ำขึ้นหมดเขาต้องมากับกำจัดวัชพืชแต่ว่าบัวเอาของน้องอ้วนไว้เป็นโค้งเป็นหมองสถานที่ท่องเที่ยวเป็นบัวหลวงบัวแดงบัวยังคือเขาต้องจัดกลุ่มอ่ะ เออมองท้ายรูปมองจุดเช็คอินนั่นสิปึ๊บนี่ ฮะ
แต่ว่า แต่เพื่อที่เฮา อัน แผนที่แรกย่านเด็ดย่านไปสำระพระกระโตกพระกันอยู่กันร้อยสองปีบ่มีมุงบี
เอาเอาฟังก่อนครับฟังก่อนฟังอีกฟังอีกนิดนึง ฟังเด้อฟังเด้อฟังเด้อเอาแป๊บนึงอีกอีกอีกแป๊บนึงคือ โครงการนี่ขอปีภายในเดือนกันยาปี ปีหกสามโครงการสิมาปีหกสี่หรือถ้ามันสะดุด ได้ปีใดเก่าปีนั่นตัว แม่นว่า มีผู้ใดสิบ่เข้าร่วมบ่ ผมอยากได้ อยากได้ หนึ่ง ไปเปิดบัญชี แต่ละคน ไปเปิดบัญชีเลยเงินสิบ่ได้เงินสดสิโอนเข้าบัญชีเจ้ามาเจ้ามาหน่อยก็ได้หน่อยเจ้ามาหลายก็ได้หลาย
มันก็จะสืบเฝ้ายกมือหลาย อ่ามึง
ที่นี่ บ่เอาบ่เอาธนาคารดังต่อไปนี้บ่เอา มีธนาคารออมสินธนาคารธกสแล้วก็ธนาคารอิสลาม นอกนั้นไปเปิดได้หมดทุกธนาคาร บ่ได้ธกสบ่ได้
กรุงไทยได้อยู่
กรุงไทยได้ อ่า
ได้พาณิชย์
กสิกรได้ไทยพาณิชย์ได้ ถ้าผู้ใดสิสิเข้าร่วม กรุณาไปเปิดบัญชี ออมสินบ่ได้ธกสบ่ได้
แสดงว่าแสดงว่า
บ่ได้เปิดหา
สถาบันการเงินสองสองสถาบันนี่บ่ปล่อยปล่อยกู้
บ่เอาเลย
กสิกรมีอยู่แล้วบ่ได้ไปเปิดหา
หมายถึงว่าเขาปล่อยซุ่มนี่กู้บ่
สิแม่น
เพราะว่ามันจะเป็น ลักษณะของช่วงนี้
อืมประมาณ
ในกรณีลักษณะเดียว
ประมาณนั้น
คัน คันไปทำงานเขาเขาโอนเข้าบัญชีเลยบ่
แม่น
ไปโตเข้ามือ
เริ่มเลยดิ
สรุป
เริ่มเลยมานี่
สรุปอันนั้น สรุปสรุปไงว่าเอาฟังก่อนเด้อครับ
มีแล้ว
อยากอยากอยากทำความเข้าใจว่า บอกเปิดบัญชีแล้วเป็นหยังเงินกูคือบ่เข้า หมดเจ้ามาเฮ็ดงาน ข่อยก็บ่ฮู้ว่าเขาสิให้มื้อละจักบาทจักใดก็บ่ฮู้ เขาก็บ่บอกมาคือกันข่อยก็เฮ็ดตามที่เขาบอก คือ เงินเนี่ย คันเข้าก็คือเข้าบัญชีเจ้าของไปเลย แล้วก็ แต่ว่ามันต้องมีหนังสือจากจากเนี่ยจากข่อยนี่ไปว่า สุดใจมาเต็มมือเด้อมื้อนี้มื้อนี้มาเครื่องมือเด้อมื้อนี้ เป็นเป็นรายละเอียด ผู้ใดว่าไปก็คือบ่ได้เลย
เที่ยง
อืม
เที่ยงกับพักชั่วโมงหนึง
เออแปดชั่วโมงสักวันแต่ละมื้อนี่
เออ มันเป็นจังซั่น
คันงานทำก็จังมีโอที่ที่โอ
การทำงาน เออ
เดี๋ยวให้แทรกจักคำแหน่
ครับผมเชิญ
สมมติว่าโครงการของเฮานี่คันคันมันไปได้ดีเนาะ คันสมมติว่ามันไปได้ดีนี่ สมมติเนาะถ้ามันมีมันมีนายทุน แจ้งตะสุดนี่โอ้เห็นมันดีตัวนี้เขาอันโครงการบ้านนี่นี่ ก็สิมาเฮ็ดข่อยสิมาเฮ็ดแต่ของข่อยอีก
บ่ได้
อยู่อัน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 เราทำมาได้นี่บ่ได้บ่
บ่ได้เพราะว่าเขาขอพื้นใช้พื้นที่เด้ ที่เราเรียนเด้อว่าสิให้พ่อใหญ่สุดนี่เป็นผู้จัดการบ้านพัก ถ้าเห็นสาวๆหน่อยๆมาปกติพอทำไร่ไหลเห็นนะ ครับ
หัวใจบ่ดี
จริตา เอาสมุดมาลงไอ้นั่นมันจะคน